สวัสดีครับ ลุงโอนะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนกล่อง ไฟของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันนะครับ ได้สั่งกล่องแดงมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ นี่กล่องแดงที่สั่งมาใหม่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ว่าจะมาเปลี่ยนจากกล่องเดิมที่ติดมากับรถนะครับ อันนี้กล่องเดิมครับ กำลังเช็คสายอยู่นะครับว่า สายไหนเป็นสายอะไร เพราะ แบตเตอรี่ก็แยกออกมานะครับ ต่อไว้ห้าก้อนนะครับ ใช้ระบบ หกสิบ โวลต์อยู่ตอนนี้ ลองเพิ่ม เป็น หก ก้อน เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ แต่ว่า รถเขาตัดนะครับ สงสัย มอเตอร์ของล้อนี่เขาไม่รองรับนะครับ เลยได้แค่ หกสิบ โวลต์ เดี๋ยวก็ลอง หกสิบ โวลต์ก่อน แต่ก่อนที่เราจะถอด กล่องเดิมนะครับ ของตัวรถ เพราะว่ากล่องแต่ละชนิดของรถไฟฟ้า สายสีเขาไม่เหมือนกันนะครับ ว่าสีอะไรทำงานอะไร เราเลยต้องมาเช็ค กันทีละเส้นทีละเส้นแบบนี้นะครับ นี่ผมตัดตัด แต่ก็ แปะสกอตเทปใส่ไว้นะครับกันมันช็อตนะครับ ตอนนี้เราปล่อยไฟเข้ามา ตอนนี้ผมกำลังไล่ สาย ไมค์อยู่นะครับ ไมค์ก็คือนี้ครับ ว่าสายเส้นไหนที่ควบคุม ความเร็วของไมค์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองบิด คันเร่งดูนะครับ ว่าไมค์ทำงานอยู่หรือเปล่า พอเราต่อระบบรถคันนี้พอเราต่อระบบ หกสิบ โวลต์นะครับ เขาจะล็อกได้แค่เกียร์สองนะครับ พอผมเปิดเกียร์สามแล้วเขาก็ไม่ไปให้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ปรับมาเป็นเกียร์สองแสดงนะครับ ปรับมาเป็นเกียร์หนึ่ง ก็แสดงเกียร์หนึ่งให้นะครับ เดี๋ยวลองปรับเป็นเกียร์สองนะครับ เปลี่ยนเป็นเกียร์สองเดี๋ยวปรับเป็นเกียร์สามครับ ตรงนู้นสามแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ยอมเดินให้เป็นเกียร์สาม สงสัยก็ล็อกไว้แค่เกียร์สองนะครับ ถ้าเกิดระบบ หกสิบ โวลต์ อันนี้เรามาดูเรือนไมล์นะครับ อันนี้พลังงานของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ หกสิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวผมลองบิดคันเร่งดูนะครับ ว่าไมล์ทำงานไหม ตอนนี้ตั้งขาตั้งกลางอยู่นะครับ ให้ล้อลอยนะครับ นี่อันนี้ ไมล์ความเร็วทำงานปกตินะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันว่า สายไหนที่เป็นสายเช็คความเร็วของไมล์นะครับ ผมก็ได้เช็ค ฝั่งนี้มาแล้วนะครับ สี่ห้าเส้นนี้ไม่ไม่ใช่นะครับ ก็คือลองถอดสายทีละเส้นทีละเส้นนะครับ แล้วก็มาเจอเส้นนี้ครับ ถ้าเกิดเผื่อใครมีรถรุ่นเดียวกับผมนะครับ เส้นนี้ครับสายเส้นสีม่วงนะครับ เดี๋ยวผมลองถอดดูนะครับ ถอดสายเส้นสีม่วงนี้แล้ว เรือนไมล์จะไม่วิ่งครับ ก็แสดงว่า สายเส้นสีม่วงนี้เป็นสายไมล์นะครับเนี่ยเส้นนี้ครับ เนี่ยเส้นเนี้ย สายเส้นสีม่วงนี้นะครับอันนี้มาจากตัวรถนะครับ นี่เราถอดสายเส้นสีม่วงเลยครับแล้วเราก็มาลองดูกันว่า ตัวไม้เมื่อกี้ที่วิ่งขึ้นไปพอเราบิดคันเร่งแล้วมันจะวิ่งอีกหรือเปล่า บิดคันเร่งแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ศูนย์ศูนย์เท่าเดิมได้ยินเสียงล้อหมุนเนี้ย อ่าก็แสดงว่าสายเส้นสีม่วงเมื่อกี้ที่เราถอดเป็นสายความเร็วไมล์นะครับ เราก็ได้เส้นสายความเร็วไมล์แล้วแล้วเราก็ตัดกระดาษ เล็กๆนี่นะครับแล้วก็แปะไว้ด้วยสกอตเทปใส ที่ สายของเส้นสีม่วงนี้นะครับว่าสายใหม่ เราก็จะได้กันลืมนะครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปทีละเส้นทีละเส้นนะครับว่าสายเส้นไหนทำหน้าที่อะไร พอเราได้ครบทุกเส้นแล้ว เราก็ นำมานำ กล่องแดงนี้นะครับที่เราเตรียมไว้เนี่ย กล่องแดง เขาจะจะมีแปลไว้แล้วนะครับว่าสายเส้นไหนทำหน้าที่อะไรเราก็ จับคู่กันให้ถูกกับหน้าที่ของหน้าที่การทำงานของ สายไฟแต่ละเส้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ ไล่สายอื่นไปทีละเส้นทีละเส้นจนครบนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอากล่องแดงมาติดตั้ง เดี๋ยว ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไล่สายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเป็นกล่องเดิมอยู่นะครับ ไล่สายเดี๋ยวผมจะลอง บิดคันเร่งดูนะครับว่า ความเร็วเท่าไหร่ ปกติแล้วรถมัน สี่สิบแปด โวลต์นะครับนี่เพิ่มมาเป็นเพิ่มแบตเตอรี่อีกก้อนหนึ่ง ก็เป็น หกสิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลอง ล้อลอยนะครับ เปิดสวิตช์แล้ว สัญญาณตัว P อยู่ที่เกียร์สามนะครับ ถือกล้องมันสั่นๆภาพมันเบลอๆกดที่ตัว P หรือว่าเหยียบหรือว่า กำเบรกก็ได้นะครับตัว P ก็จะหายไปถ้าเกิดขึ้นสุดๆนี้ก็คือพร้อมที่จะ ออกตัวแล้วนะครับ ตอน ดูความเร็วของล้อลอยนะครับว่าได้เท่าไหร่กล่องเดิมนะครับ นี่เริ่มบิดแล้วนะครับ นี่พุ่งไปแปดสิบเอ็ดครับล้อลอยนะครับ เกียร์สามนะครับ ถ้าเกิดเราปรับเป็นเกียร์สอง ความเร็วก็จะ drop ลงมานะครับ โอเคแต่ส่วนใหญ่ผมขี่ผมว่าใช้เกียร์สามไว้ตลอดนะครับ นี่ปรับเป็นเกียร์สามนะครับ ความเร็วอยู่ที่แปดสิบเอ็ดล้อลอยนะครับ ไมล์ของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ โอเค เดี๋ยวขอปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าสายไหนที่เราไล่กัน ได้บ้าง ก็งงอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์แต่ละรุ่นสีของสายกล่องไฟไม่เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นจาก นี่ผมต่อไว้บางจุดก็ยังไม่ได้ พันผ้าเทปนะครับต้องระวังมันแตะกันนะครับ เริ่มต้นจากสายสามเส้นนี้นะครับ เขียนว่ากันขโมยกล้องมันกล้องมันไม่ซูม อ่านี่ครับ กันขโมยสามเส้นนี้ เขียวน้ำทะเลแล้วก็น้ำเงินแล้วก็เหลืองขาวนะครับน้ำเงินขาวแล้วเขียวน้ำทะเล รวมเป็นสามเส้นกันขโมยเดี๋ยวเราไว้ต่อกับกล่องแดงนะครับ มาอีกเส้นหนึ่งก็คือถอยหลังนี่ครับ เหลืองแดงครับถอยหลังนี่ผมตัดออกมาแล้ว อันนี้สายที่มาจากรถนะครับ อันนี้อะไร เกียร์สามสปีดนะครับ ใช้สามเส้นนะครับอันนี้เมื่อกี้ต่อยังต่อกับกล่องเดิมอยู่ ก็มีสีที่มาจากรถมีสีขาวสีน้ำตาลสีเทานะครับ เดี๋ยวลงมา มีสายจำกัดความเร็วนะครับที่ผมเช็คเจอนะครับคือสายสีขาวเนี่ยที่มาจากตัวรถ ถ้าเกิดเราต่อไปนะครับนี่ผมถอดออก ต่อเส้นนี้นะครับ ที่อยู่ด้านใน ถ้าเกิดเราต่อไปความเร็วมันจะจำกัดนะครับ ผมลองถอดออกดู ความเร็วก็ได้ขึ้นมาถึงแปดสิบเอ็ดนะครับล้อลอย ผมก็เลยเขียนไว้ว่า จำกัดความเร็วนะครับ ถ้าเกิดเราต่อในความเร็วเราจะช้านะครับเราต้องการให้มันเร็วเร็วขึ้น สายสีเขียวเส้นนี้คือตัว P นะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราถอดตัวนี้ตัวตัว P จะไม่มีนะครับเราเราจะปลดตัว P ไม่ได้นะครับผมก็เลยต่อไว้นะครับ เรากดปุ่ม P หรือว่ากำเบรกก็ตัว P ไม่หายนะครับ ก็ต่อไว้ไว้ไว้ปลดล็อกตัว P นะครับ อันต่อไปก็เป็น คันเร่งนะครับคันเร่งก็สามเส้นนี้ครับ มาจากตัวรถครับ คันเร่งก็มีดำแดงเขียวนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่มาจากตัวรถ อันนี้ก็ต่อกล่องเดิมไว้นะครับ มีอีกไหม ด้านล่างลงมาครับอันนี้ก็คือเบรกนะครับ เบรกก็เส้นเดียวครับ เบรกก็คือเวลาเราบิดรถไปแล้วก็พอเรากำเบรก ระบบก็จะตัด คันเร่งออกทันทีนะครับทดลองดูได้นะ การทดลองก็คือถ้าเกิดเรากำเบรกแล้วเราบิดคันเร่งคันเร่งจะไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเราถอดสายนี้ออก ไม่ว่าเราจะเราจะกำเบรกไว้บิดคันเร่งล้อก็ยังหมุนนะครับถ้าเกิดเราไม่ต่อสายนี้ นี่เพื่อความปลอดภัยนะครับต้องต่อไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับจุดนี้ก็ใช้สายเดิมจากรถเลยครับ ไม่ได้แก้ไขตรงไหน อันนี้ก็ต่อตามสีครับ ด้านนู้นก็ แบตเตอรี่ครับ แดงบวกดำลบ ตอนนี้ผมก็ได้ สายว่าสายไหนเป็นอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนจากกล่องเดิมนี้นะครับ เป็นกล่องแดงนะครับ เดี๋ยวเราก็เอา สัญลักษณ์ของสายแต่ละสายนี่มาเข้ากับกล่องแดงให้ตรง กับกล่องแดงครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าความเร็วจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งกล่องแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดู นี่แบตเตอรี่ยังอยู่ด้านนอกครับ ใช้ระบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ หก ก้อน อ่า นี่ครับ จากตอนแรกที่เราได้เช็คสายแต่ละสายนะครับ ว่าทำหน้าที่อะไร ให้เราเข้ามาต่อให้ตรงกับหน้าที่ของกล่องแดงนะครับ เอากล่องเดิมออกไปนะครับ กล่องแดงรุ่นนี้ก็นี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ รองรับ สี่สิบแปด โวลต์ หกสิบ โวลต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ก็ต่อตามนี้เลย บางสายผมก็ไม่ได้ต่อนะครับ เพราะว่า หาหน้าที่ไม่เจอที่เกี่ยวกับตัวรถนะครับ ก็สายถอยหลัง เดี๋ยวลองดูนะครับ สายถอยหลังก็ไม่ได้ต่อ เพราะส่วนใหญ่ก็ เนี่ยเขียนไว้ถอยหลังไม่ได้ใช้ ส่วนสายนี้ก็เป็นสาย สปอร์ตนะครับ เราก็ คือออกตัวแบบแรงนะครับ เราต้องการความแรงความเร็วก็ ต่อไว้ได้เลย ออกตัวแบบกระชาก อย่างอื่นก็ อธิบายไปบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับ ล้อลอยนะครับ ตั้งสแตนกลางอยู่ตอนนี้ ระบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ เปิดสวิตช์ ถ้าเราบิดคันเร่งก็ จะไปหน้าเลยนะครับ เพราะระบบตัว P ในกล่องแดงนี่เขาไม่มีนะ นี่ครับ แบตเตอรี่เต็ม เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์ อยู่ที่เกียร์สามนะครับ เดี๋ยวลองบิดดูนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ มาอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ความเร็วล้อลอยนะครับ พอเราปล่อยคันปล่อยคันเร่งก็จะค้างอยู่สักแป๊บนึงครับ สามสี่ วิ แต่เพื่อความปลอดภัยเราก็ให้ บีบย้ำเบรกเลยนะครับ จะระบบจะได้ไปตัด ไฟจากออกจากมอเตอร์นะครับ คันเร่งมันจะค้างอยู่นิดนึงครับ สองสาม วิ แต่พอเราเราผ่อนคันเร่งเราก็เหยียบเราก็กำเบรกไปเลยครับ เพื่อจะให้ไฟตัด ในการจ่ายให้มอเตอร์ ถือว่าแรงเพิ่มขึ้นมากครับ จากครั้งก่อนก็ประมาณ หกสิบ กว่านะครับ กลายเป็น แปดสิบเอ็ด ล้อลอย แล้วฟังเสียงจากที่ล้อหมุนก็แรงครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้พอประกอบเสร็จแล้วก็จะไปขับบนท้องถนนดู ดูว่าไมล์ของมอเตอร์ไซค์จะขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกัน แบตเตอรี่จากเดิมๆ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เพิ่มแบตอีกสองก้อนเป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์ แบตทั้งหมดหกก้อน เนี่ย อยู่ อยู่ด้านล่างอันนี้ห้าก้อนนะครับ แล้วก็ไม่มีที่วางด้านล่างครับ เอามาไว้ในนี้กล่องเก็บของเนี่ยอีกหนึ่งก้อนเป็นหกก้อนนะครับ ต่อสายจากด้านล่างมา เนี่ย ให้ครบวงจร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้เปิดสวิตช์นะครับ เปิดเบรกเกอร์ สัญญาณการขโมยดังขึ้น เดี๋ยวก่อนจะไปขับขี่กันลองดูความสมบูรณ์กันครับ เพิ่งประกอบเสร็จ อันนี้ครับ หน้าปัดแจ้งขึ้นมาแล้วครับ เจ็ดสิบหก โวลต์ครับ เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์ อยู่ที่เกียร์สามนะครับ ศูนย์ศูนย์ ล้อลอยอยู่ครับ เดี๋ยวลองบิดคันเร่งดูนะครับ ไมล์ทำงานปกติ บิดสุดๆ บิดสุดค้างไว้อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ล้อลอย เดี๋ยวเราไปลองบนถนนกันครับ เดี๋ยวเรามามาขับดูนะครับ บนถนนทางตรงนะครับ นี่รอยรถว่างอยู่ ทางอยู่ที่เกียร์สามเลยครับ ไปแล้วครับ ออกตัวแรงมากครับ จากเทียบกับเดิมๆที่มาจากบริษัท บิดนิดเดียวก็พุ่งเลยครับ ทางตรงครับ สามสิบหกแล้วจากเดิมห้าสิบนะครับ จากเดิมมาจากบริษัทความเร็วห้าสิบนี่ใส่กล่องแดงเข้าไปครับ เพิ่มแบตอีกสองลูก เป็นระบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์ บวกกับกล่องไฟแดงของจักรยานของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ตอนนี้บิดสุดอยู่ที่ ได้ที่เจ็ดสิบสี่ ปิดแช่ไว้สักพัก โอเคนะครับความเร็วขนาดนี้ สบายสบายครับขับในเมือง ตอนเราผ่อน ความเร็วก็จะค้างอยู่ประมาณ สองสาม วินะครับเพื่อความปลอดภัยเราก็ย้ำเบรกนิดนึงนะครับ ระบบก็จะตัดไฟไม่จ่ายไปที่มอเตอร์นะครับความเร็วก็จะหยุด ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคจากการทดสอบ ความเร็วปีนได้ไปถึง เจ็ดสิบสี่นะครับ ขับคนเดียวนะครับนั่งคนเดียว สบายสบายนะครับขับไปทำงานความเร็วขนาดนี้ คงขับไม่ถึงนะครับเจ็ดสิบสี่เมื่อกี้ขับเร็วมากครับ โอเคเลี้ยวหัวรถกลับบ้านดีกว่า จากการทดสอบถือว่า คุ้มครับกับราคาที่ เปลี่ยนกล่องไปแล้วก็เพิ่มแบตมาอีกสองลูกนะครับ จากเดิมๆที่มาจากบริษัท สี่สิบแปด โวลต์นะครับขับอยู่ได้ ประมาณ ห้าสิบสอง กิโลเมตรครับไมล์นี้ใช้ไมล์ตัวเดียวกัน แล้วพอเราเพิ่มแบตอีกสองลูกกลายเป็นระบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับจาก สี่สิบแปด แล้วก็เปลี่ยนกล่องไฟเดิมของเขาเปลี่ยนเป็นกล่องแดงนะครับ สั่งซื้อได้จากร้าน ออนไลน์นะครับ โอเคเดี๋ยวขอจอดรถก่อนนะครับ ขับอยู่มือเดียวครับลำบากหน่อย สรุปว่าความเร็วได้เจ็ดสิบสี่ครับ เหลือเฟือครับความเร็ว จากการทดลองแล้ว เอ่อถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะครับ แล้วมีอะไรดีๆก็จะนำมาฝากกันนี้ครับ ขอบคุณครับ